Mad Unicorn อินแล้วพัง ซีรีส์ที่สร้างแรงบันดาลใจแบบภาพลวงตา ถ้ารู้เบื้องหลังต้องถึงกับอึ้ง บริษัทที่ขาดทุนได้แบบไม่มีวันสิ้นสุดอยากรู้แล้วสิ ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยว ลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง Thunder Express หรือบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็น story ของ Flash Express หรือเปล่าอันนั้น แล้วแต่จะคิดสารคดีที่ไม่กล้าบอกความจริง เฮ้ย แบบนี้ได้ด้วยเหรอ ตอนที่ดู Mad Unicorn สงครามส่งด่วนตอนแรกๆ ก็นึกว่ามันกำลังดูซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ชายหนุ่มธรรมดา โดนโกง โดนหักหลัง ลุกขึ้นสู้เพื่อสร้างบริษัทของตัวเอง ใครล่ะจะไม่อินเมื่อเจอเรื่องราวแบบนี้ แต่พอดูไปชื่อบริษัท Thunder Express มันก็จี้ตาแปลกๆ โปรโมทราคา 19 บาททั่วไทย เออ เฮ้ย แม่งคุ้นๆไหมลุยหนักแบบไม่กลัวทุนหมด อ้าว มันเอ๊ะอีกแล้ว แล้วลุงก็มาหยุดตรงที่เปิดมือถือแล้วก็เช็ค Google แล้วพิมพ์คำว่า Flash Express ขาดทุนกี่ปี เจอข่าวว่าแค่ 5 ปีแรกนะครับ ขาดทุนสะสมไปกว่า 5,000 ล้านบาท ยังไม่นับรวมว่าปี 2565 เนี่ยขาดทุนไปอีก 2,186 ล้านบาท จากนั้นก็เปิดบทสัมภาษณ์ผู้ก่อตั้งแฟลชชื่อคุ้นมาก คุณคมสันแซ่ลี ในซีรีส์พระเอกมันชื่อสันติแซ่ลีเฮ้ยเป็นญาติกันหรือเปล่าวะลุงศักดิ์รู้สึกขนลุกเลยครับ นี่มันไม่ใช่แค่ซีรีส์แต่มันคือสารคดีที่disguise ตัวเองในรูปแบบละคร อ้าว นึกถึงเถ้าแก่น้อยด้วยใช่ไหมความจริงที่ซีรีส์มันไม่ได้พูด Thunder Express ถูกวางเป็นบริษัทคนรุ่นใหม่ที่สู้กับทุนใหญ่ในซีรีส์คนดูจะเชียร์พี่สันติอยู่ตลอดเวลา เพราะเขายุติธรรมกล้า และก็คิดถึงพนักงานแบบสุดๆ แต่ในโลกจริง Flash Express ก็ถูกตั้งขึ้นมาด้วย narrative คล้ายๆกัน เรียกว่าเป็น Startup ที่ Startup ไทยที่ล้มยักษ์เคอรี่ได้สำเร็จเคอรี่นี่เจ๊งเลยนะ ต้องมาเพิ่มทุนเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่ ใช้ราคาถูกจนเคอรี่อ่วมสร้างฐานลูกค้าด้วยการ burn เงินระดับพันล้านบาทต่อปี ถามหน่อยครับ คุณเชื่อจริงๆเหรอ ว่าคนที่รวยขนาดนั้นไม่มีใครอยู่ข้างหลัง บทนี้ลุงศักดิ์ยังไม่ได้บอกนะ ว่าคุณเชื่อซีรีส์นี้มันอิงถึงแฟลชจริง ๆ หรือเปล่า แต่ลุงจะชวนทุกคนให้สังเกตว่าราคาขนส่งที่ลดต่ำผิดปกติ ผู้ก่อตั้งที่ชื่อแม่งคล้ายๆกันเป๊ะเลยนะ แล้วก็โมเดลธุรกิจที่มีใครอยู่รอดได้ ถ้าไม่มีเงินทุนหนุน แล้วคุณยังเชื่ออยู่ไหมว่านี่เป็นแค่เรื่องแต่ง แรงแค้นสร้างยูนิคอร์นหรือบังหน้าทุนสีเทาอ้าวใน Mad Unicorn พี่สันติลุกขึ้นมาสร้างบริษัท Thunder Express ด้วยความแค้น เขาเคยโดนโกงหุ้นโดนหักหลังจากคนที่ไว้ใจ จนตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเอง ด้วยเงินทุนไม่กี่แสน เดี๋ยวนะ สร้างบริษัทโลจิสติกทั้งระบบด้วยเงินไม่กี่แสน สร้างแพลตฟอร์มขนส่งระดับประเทศด้วยทีม 5 คนเผาราคาขนส่งทั่วไทยในราคา 19 บาท โดยไม่มีสายป่านบอกตามตรงนะครับ แรงแค้นมันสร้างไฟได้ แต่จะสร้างระบบขนส่งทั้งประเทศมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เมื่อยูนิคอร์นเกิดจากเงินที่มองไม่เห็น Flash Express เคยระบุว่าได้รับเงินลงทุนระดับหลายพันล้านบาท จากกลุ่มทุนจีนที่ระบุชื่อ ไม่ได้อย่างชัดเจนในหลายรอบแรก ในวงการ VC ไทยจีนมักมีคำพูดที่พูดกันลับๆ ว่าบริษัทไหนที่โตเร็วเกินจริง มักไม่ได้โตเพราะตลาดปกติ แต่มักมีคนดันอยู่ข้างหลัง แจ็คมานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาอยู่ดีๆเนี่ยจะมาเติบโตรวดเร็วเนี่ยมันก็มีคนดันอยู่ข้างหลังเหมือนกัน เพื่อจะให้ไปคืนทุนในต่างประเทศ แล้วมาดูซีรีส์ Thunder Express โดนบี้จนไม่มีเงิน แต่จู่ๆก็ได้เงินมาเฉยๆจากใครก็ไม่รู้ที่กล้าทุ่มให้วิ่งแข่งกับยักษ์ไม่กลัวขาดทุนด้วยนะ คุณไม่สงสัยเหรอครับว่าใครเขาทุ่มทุนเป็นเงินหลายร้อยล้านให้กับคนที่เพิ่งเคยทำธุรกิจพล็อตที่เหมือนกับบังหน้าทุน สมมุตินะครับ ถ้าคุณเป็นทุนจีนเทาที่อยากเข้ามากินตลาดขนส่งในไทย คุณจะทำยังไง คุณจะลงทุนตรงๆเลยหรือเปล่า หรือจะหาฮีโร่หน้าไทยๆมาบังหน้า แล้วปล่อยให้เขาเผาราคาตีกับเจ้าถิ่นจนเจ้าเก่าเจ้าเดิมล้มตาย แล้วคุณก็เข้ามาเทคโอเวอร์ Mad Unicorn เล่าเรื่องแบบโรแมนติกแต่ในโลกความเป็นจริง ธุรกิจมันไม่ได้ใช้หัวใจ แต่มันใช้เงินและเกม แรงแค้นมันลุกได้แค่แป๊บเดียวนะครับ แต่เงินเงียบๆที่อยู่ข้างหลังมันดันได้ยาวนานกว่าคำถามก็คือ Thunder Express ลุกขึ้นด้วย passion หรือเป็นแค่หัวหอกที่ทุนบางอย่างบางกลุ่มเขาใช้มาให้สู้แทน เมื่อราคากลายเป็นอาวุธฆ่าคู่แข่งแล้วก็มาฆ่าตัวเอง คุณเคยคิดไหมว่าทำไมค่าขนส่งไทยจาก 60 บาท 70 บาท มันเหลือแค่ 19 บาท คุณเคยถามไหมว่าใครได้ประโยชน์จากสงครามราคา อย่าคิดแบบในหนังนะ จะช่วยเหลือคนจนให้ได้มีสิทธิ์ใกล้เคียงเหมือนคนในเมือง และสุดท้ายใครอยู่รอดในเกมที่ทุกคนยอมเจ็บ วันนี้เราจะพาคุณไปดูวิธีการใช้ราคาถูกเป็นอาวุธที่ไม่ใช่แค่ฆ่าคู่แข่งแต่สุดท้ายมันฆ่าทั้งอุตสาหกรรมเลย ย้อนดู Flash Express ที่เราเคยพูดถึงปี 65 รายได้ 14,800 ล้าน แต่ขาดทุนสุทธิ 2,186 ล้าน ขาดทุนสะสมทะลุ 5,000 ล้านบาท แล้วเคยมีคนวิเคราะห์ไว้ว่า Flash Express อาจตั้งใจขาดทุนเพื่อแลกกับ Market Share เพื่อดึงทุนเพิ่มหรือเพื่อลดทอนกำลังของเจ้าอื่น มันคือเกม burn rate เผาเงินให้เร็วกว่าอีกฝ่าย ใครหมดก่อนแพ้ก่อน ปัญหาก็คือเกมนี้ไม่ใช่แค่ฆ่าคู่แข่งแต่มันลากทั้งอุตสาหกรรม ดงลงเหว เกมที่คนไทยไม่เคยพร้อมเล่นสงครามราคาคือเกมของคนที่มีเงินและมีเส้นสาย ถ้าคุณไม่มี VC หนุน ไม่มีทุนจีน แล้วก็ไม่มีทุนจีนเทา อันนี้เป็นข้อสงสัย ไม่มีรัฐบาลอยู่เบื้องหลังคุณจะตายก่อนใคร เหมือนเคอรี่ที่ขาดทุน 12,000 ล้านภายใน 3 ปี หรือ J&T ที่ต้องมาปรับแผนโครงสร้าง หรือ Best Express ที่ขายธุรกิจของไทยทิ้งไปเลย คุณเห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่การแข่งขันกันแบบธรรมดา แต่มันคือการสังหารหมู่ที่ไม่มีใครกล้าหยุดมัน ถ้าราคากลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่กลายเป็นแค่กลยุทธ์ คุณไม่ต้องเก่งกว่าก็ชนะแค่รวยกว่าก็ฆ่าได้ทั้งวงการ อันนี้มันเป็นฝีมือวิสัยเขาเรียกว่านิสัยของการค้าแบบจีนเลยครับคำถามก็คือใครรวยพอจะจ่ายเพื่อเจ๊ง แล้วสุดท้ายใครเป็นเจ้าของตลาดหลังจากที่ทุกคนล้มไปแล้ว เบื้องหลังธุรกิจที่ไม่สนกำไร แต่ตั้งใจจะกลืนประเทศ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมธุรกิจบางเจ้าขาดทุนถึง 5 ปีติด แต่ยังขยายสาขาได้ไม่มีวันหยุดโอ้โหหรือคุณคิดว่าการเผาราคาเป็นเพราะเขาใจร้อนอยากจะเอาชนะเหมือนในซีรีส์แล้วถ้าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่ธุรกิจธรรมดา แต่เป็นหมากหนึ่งในเกมใหญ่ที่คุณไม่เคยเห็นในกระดานมาก่อน ขาดทุน 5,000 ล้านเพื่ออะไร Flash Express ไม่ใช่เจ้าธรรมดา มีสายสัมพันธ์ทุนจีนอย่างชัดเจน อ้าว ถึงว่ามีข่าวข่าวจากการระดมทุนอาลีบาบา และทุนจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งในมุมของคนทั่วไปอาจดูเป็นเรื่องปกติของ Startup แต่อันนี้มีข้อสังเกตครับ แต่ในเชิงกลยุทธศาสตร์นี่คือการยึดระบบโลจิสติกของไทยลองนึกตามนะครับ ถ้าคุณส่งของได้ถูกที่สุดไวที่สุดครอบคลุมที่สุดคุณจะกลายเป็นระบบพื้นฐานใหม่ของประเทศ ไม่ต่างกับการเป็นไฟฟ้าหรือท่อประปาของยุคใหม่ไฟฟ้าท่อประปาเป็นการผูกขาดเป็นที่เรียบร้อย และถ้าวันหนึ่งระบบนี้ปิดสวิตช์หรือถูกควบคุมจากภายนอก คุณคิดว่าเศรษฐกิจของไทยจะเป็นยังไง จีนเทาหรือจีนขาวหรือเทาแต่ขาวเงาเงาวับวับ <laughs> ยังไงวะ ประเด็นที่ไม่มีใครกล้าพูดก็คือทุนจีนที่เข้ามาในไทยรอบนี้ ไม่ได้มาแบบนักท่องเที่ยว แต่มาแบบนักยึดครอง ทั้งในธุรกิจค้าปลีกทั้งในแอป Delivery และตอนนี้ในระบบขนส่งพัสดุโทรศูนย์เหรียญอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญขนส่งศูนย์เหรียญไอที่มาตามชายแดน แต่อันนี้มันน่าสงสัยเว้ยในประเทศไทยมันจะมีศูนย์เหรียญจากจีนอีกสักแค่ไหน ถ้าคุณควบคุม last mile delivery ได้เส้นทางสุดท้ายของการขนส่ง คุณควบคุมระบบเศรษฐกิจ SME ทั้งประเทศได้เลย ไม่ต้องยิงปืน ไม่ต้องทำรัฐประหารแค่ส่งของได้เร็วที่สุดถูกกว่าและปั่นราคาคู่แข่งตายให้ตายไปก่อนแล้วสุดท้ายเหลือใคร นี่ไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหา แต่มันคือคำถามที่เราควรถามตั้งนานแล้ว คุณจะทำธุรกิจแข่งกับคนที่ไม่แคร์กำไรได้ยังไงคุณจะปกป้องเศรษฐกิจฐานรากได้ยังไง ถ้าระบบขนส่งทั้งหมดอยู่ในมือของต่างชาติที่ไม่มีวันเจ๊ง โดยใช้นอมินีเป็นคนไทยสู้ด้วยหัวใจแต่ไม่มีเครื่องมือคนไทยในระบบที่ไม่เคยปกป้องพวกเราเคยไหมครับ คุณตั้งใจจะเปิดร้านเล็กๆ ที่จะสู้ในตลาดออนไลน์ คุณตั้งใจทำของดีๆ ขายจริง ส่งของตรงเวลา แต่พอของถึงมือลูกค้า คุณต้องเลือกว่าจะต้องส่งกับใคร เจ้าใหญ่ที่ขาดทุนแต่ราคาถูก หรือเจ้าเล็กที่แพงกว่าแต่ใส่ใจ สุดท้ายคุณต้องยอมให้กับเจ้าใหญ่ที่มันขี่หัวเรา เพราะระบบมันบีบให้คุณไม่มีทางเลือกเมื่อ SME ถูกทิ้งไว้กลางแดดใช่ครับ เมื่อแฟลตหรือเจ้าใหญ่สามารถกดราคาส่งเหลือ 19 บาท SME ไทยที่อยากจะสร้างเครือข่ายขนส่งของตัวเอง ก็กลายเป็นคนบ้าไป ใครจะกล้าเปิดบริษัทขนส่งใหม่ ในเมื่อเจ้าใหญ่ไม่เคยเล่นตามกติกา ใครจะกล้าจ้างขนส่งของจริงๆ ในเมื่อบริษัท VC สนใจแค่ตัวเลขผู้ใช้ไม่ใช่ความยั่งยืน และรัฐบาลไทยอยู่ไหนในระบบโลจิสติกที่ถูกกินเรียบ ใครคือเจ้าบ้านก็ประเทศไทยนี่ไงเจ้าบ้าน แต่ในโลกธุรกิจถ้าคุณไม่มีแพลตฟอร์มของตัวเอง ไม่มีระบบหลังบ้านของตัวเอง ไม่มีต้นทุนที่จะสายป่านยาวเทียบกับเขาได้ คุณก็เป็นแค่เด็กเช่าแผงในห้าง ที่วันหนึ่งจะถูกไล่เมื่อเจ้าใหญ่ไม่พอใจ เราถูกบอกให้สู้ให้พัฒนาให้ยกระดับแต่ไม่มีใครบอกเลยว่าสนามที่เราสู้มันเอียงขนาดไหน สงครามขนส่งไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัท แต่มันคือเรื่องของอนาคตประเทศไทย ถ้าเราไม่มีระบบขนส่งของตัวเอง ไม่มีแผนยุทธศาสตร์ชาติที่เข้าใจเทคโนโลยี เส้นทางการค้า วันหนึ่งคุณก็ไม่มีสิทธิ์เลือกแม้กระทั่ง ใครจะส่งของให้กับคุณ ฟรีแลนซ์ที่ไม่เคยฟรีชีวิตของไรเดอร์ในสงครามของทุน คนไทยหลายคนเคยอยากเป็นไรเดอร์เพราะอิสระแล้วก็ไม่ต้องมีเจ้านาย ไม่ต้องมี KPI ไม่ต้องไปตอกบัตร แต่พอทำได้เดือนหนึ่งหลายคนรู้สึกว่าอิสระที่ไม่มีหลักประกันคือกับดักที่ไม่มีทางออกเออว่ะแบบนี้มันไม่มีสวัสดิการ มันไม่มีสหภาพ แรงบันดาลใจหรือแรงกดดันใน Mad Unicorn ซีรีส์ทำให้เรารู้สึกว่าพนักงานทุกคนอินกับวิสัยทัศน์ของพี่สันติ โอ้โห มันยังบอกเฮ้ยนี่เราจะไปสู้กับใครหรือว่าเราจะไปส่งของวะใช่ป่ะวิ่งกันสุดชีวิตบริการเต็มกำลังจนดูเหมือนว่าแรงบันดาลใจเท่ากับน้ำมันเติมชีวิต โอ้โหมันสุดยอด แต่คุณรู้ไหมครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงไรเดอร์ของ Flash Express หลายคนต้องวิ่งข้ามวัน เพราะถ้าไม่ทำรายได้ไม่พอค่าเช่าห้อง ปี 2565 มีข่าวแรงงานไรเดอร์ประท้วงบางคนบอกว่าบริษัทไม่จ่ายค่าส่งให้ตรงเวลา บางคนขาดรายได้ เพราะระบบมันล่ม บางคนโดนลดค่าจ้างกลางอากาศ โดยไม่มีคนรับผิด บางแรงบันดาลใจไม่พอหรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าท้องมันหิวแล้วหลังมันจะหักมันจะพังเอา แล้วเรื่องนี้ใครได้ใครเสีย บริษัทส่งพัสดุทุกวันนี้ชอบพูดว่าเราให้โอกาสกับคนที่ไม่มีวุฒิโอ้หรูรอเลย แต่นั่นมันจริงหรือครับ หรือเป็นแค่ข้ออ้าง คุณให้โอกาสแต่ไม่ให้ประกันสุขภาพ คุณให้โอกาสแต่ไม่ให้วันหยุด คุณให้โอกาสแต่ไม่ให้เบี้ยเลี้ยงเวลาฝนตกเออว่ะคุณเรียกพวกเขาว่า partner แต่จริงๆแล้วคุณใช้พวกเขาเป็น buffer เวลาบริษัทมีปัญหาหรือเปล่า แรงบันดาลใจไม่ใช่คำตอบของทุกคน บางคนต้องการแค่มีงาน มีความมั่นคง และมีศักดิ์ศรีในอาชีพ แต่ในสงครามส่งด่วนไรเดอร์กลับกลายเป็นเหยื่อแนวหน้าที่ถูกยัดเยียดให้ได้รับความเสี่ยงของระบบศพไรเดอร์อยู่ข้างหลังกำไรใครที่อยู่เบื้องหน้าทำไมธุรกิจส่งพัสดุถึงกล้าเผาราคาทำไม Flash Express ถึงกล้าลดเหลือ 19 บาททั่วไทย ทำไมเคอรี่จึงยอมขาดทุนต่อเนื่องถึง 3 ปี ทำไมถึงไม่มีใครโดนฟ้องเลยเรื่องตัดราคาหรือผูกขาด เฮ้ยสำคัญเว้ยตรงนี้คำตอบอาจจะอยู่ที่มีใครอยู่ข้างหลัง เอาอีกแล้ว เมื่อราคาถูกคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย Flash Express คือใคร คนไทยรู้ว่าเป็นบริษัทดาวรุ่ง แต่ไม่ใช่ทุกคนรู้ว่าเบื้องหลังมีทุนจีน อ้าว มีข่าวชัดเจนว่าแฟลชเคยได้รับการลงทุนจากอาลีบาบา จากเทนเซ็นต์และกองทุนจากจีนอีกหลายราย โดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจของจีนก็สนับสนุน เฮ้ย ถ้าเปรียบง่ายๆ แฟลชก็คือยูนิคอร์นจากเงินจีนที่จุดไฟ price war กลางตลาดไทยแล้วกระโดดขึ้นหลังมังกร ซึ่งผิดไหม มันก็ไม่ผิดกฎหมายครับ แต่เราต้องถามว่าไทยได้อะไร จากสมรภูมิที่ทุนข้ามชาติเป็นคนวางกระดาน ไทยคือสนามไม่ใช่นักแข่งใช่ ไทยไม่มีนักแข่งจริง ๆ เลยนี่ว่าแบบนี้ เคอรี่เจ็บ ไปรษณีย์ไทยหืด SME Logistics ล้มเป็นใบไม้ร่วง ไรเดอร์ปวดหลัง หัวหน้าแผนกลาออก แต่ยอดมูลค่าบริษัทบางเจ้ากลับพุ่งขึ้น มันพุ่งขึ้นเพราะการ burn ราคา burn เงินนี่แหละครับ ไม่ใช่เพื่อบริการลูกค้า แต่เพื่อซื้ออนาคตทั้งตลาด จีนไม่ใช่เข้ามาเพราะอยากส่งพัสดุ จีนเข้ามาเพื่อเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานของการค้า และขนส่งพัสดุคือเส้นเลือดฝอยของเศรษฐกิจยุคอีคอมเมิร์ซนี่แหละครับ ในเรื่อง Mad Unicorn เราเห็นตัวละครไทยฟาดกันเอง แต่ไม่มีใครถามว่าทุนจริง ๆ มาจากไหน เหมือนในโลกจริงที่คนไทยแข่งกันในสนามที่ทุนต่างชาติวางเอาไว้ และบางทีแม้แต่คนที่ชนะมันก็ไม่ได้กำไรแค่รอด เพื่อส่งกำไรให้กับเจ้าใหญ่ที่อยู่ข้างหลัง แน่นอนครับ สงครามจบลงยังไง ถ้าเราไม่ตื่น เราก็เป็นแค่เปลี่ยนเจ้านาย Mad Unicorn จบที่คนรุ่นใหม่ชนะในโลกจริง Flash Express ยังขาดทุนอยู่ เคอรี่ก็ยังไม่ฟื้น ไปรษณีย์ไทยดีขึ้นมานิดหน่อย ไรเดอร์ก็ยังไม่มีประกัน และ SME ก็ยังต้องเลือกว่าจะตายช้าหรือตายเร็ว แล้วแบบนี้เราชนะตรงไหน เรากำลังอยู่ในสงครามที่เราไม่ได้เป็นคนเริ่ม แฟลชเผาราคา เคอรี่ตอบโต้ ไปรษณีย์ตามไม่ทัน ลูกค้าได้ของถูกแต่ช่วงแรก พอสักพักหนึ่งรายเล็กตายหมดตลาดอาจเหลือไม่กี่เจ้า การผูกขาดมันจะเริ่มขึ้น ราคาจะเริ่มปรับขึ้น บริการจะแย่ลง แรงงานไร้ทางต่อรองสุดท้าย ทุนใหญ่ได้ทั้งตลาดครับผม ใครควบคุมโครงสร้างการขนส่งคนนั้นควบคุมช่องทางการค้าทั้งประเทศ และโครงสร้างนั้นอยู่ในมือทุนต่างชาติ เราก็แค่ผู้เช่าในบ้านของตัวเอง คนไทยอิน Mad Unicorn เพราะเราหลงว่ามันคือความหวัง คนดูรักสันติ เพราะเขาสู้กับนายเก่า แต่ไม่มีใครถามว่าเจ้านายใหม่ของเขา มันคือใคร <laughs> ในซีรีส์สันติกลายเป็นฮีโร่ ในชีวิตจริง คนแบบสันติเคยมีจริง แต่บอกตรงๆ แม่งไม่เคยรอด เพราะในระบบไม่เคยออกแบบมาเพื่อให้คนตัวเล็กมันเติบโตได้ มันออกแบบมาให้คุณเป็นแรงงานที่ฝันใหญ่ เพื่อไปปั่นฝันของคนอื่น ให้คิดอยากจะรวยกว่า ซึ่งเรื่องราวที่เราเล่านี้คลิปนี้อาจไม่ได้ให้คำตอบว่าต้องทำยังไง แต่ขอให้เริ่มจากคำถามนี้ครับ เราอยู่ในเกมของใคร เรากำลังโตหรือแค่ โดนปั่น แรงบันดาลใจมันช่วยให้คุณลุกแต่คุณต้องวางแผนเดินและจะวางแผนยังไง อันนี้สำคัญ ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ แสดงว่าคุณไม่ได้แค่เสพเรื่อง แต่คุณกำลังมองเห็นเบื้องหลังของเรื่อง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเลิกเป็นตัวละครในซีรีส์ของคนอื่น แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่หลงรักยูนิคอร์นแต่ไม่เคยรู้ว่าใครจูงมันอยู่ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยได้เลยนะครับ ว่าคุณตื่นจากภาพลวงตาอะไรในโลกของธุรกิจแบบนี้ กดติดตามไว้เลยนะครับ เมื่อมีคลิปและก็เรื่องราวอะไรต่างๆ ในสังคมเราจะมาร่วมกันวิเคราะห์ แล้วก็มาร่วมคอมเมนต์ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์นะครับผม คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า